พิมพิสาวันนี้ คุณใส่ เสื้อเขียวได้สวยมาก แล้วใบหน้าของคุณยิ้มแย้มแจ่มใสน่ารักมากครับ
ขอบคุณค่ะ ท่านสุวินนะคะวันนี้ท่านใส่สูทสีดำเนคไทสีเหลืองแล้วก็มีรอยยิ้มบนใบหน้าท่านดูดีมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
อ้าวเริ่มเลยครับ
<laughs> ยิ้มด้วยนะคะชมแล้วยิ้มด้วยนะคะ
ยิ้มด้วยครับยิ้มด้วยครับ ให้พลังซึ่งกันและกันครับพลังบวกของเพื่อน ย่อมดีที่สุดนะครับวันนี้เราเปลี่ยนคู่กันเนาะเปลี่ยนคู่กันนั่งสับเปลี่ยนกัน
ค่ะ ไม่มีคู่
อ่ะ พี่พรปวี วันนี้พี่พรปวีใส่เสื้อสี
ท่านที่ไม่มีคู่
ม่วงสีของจังหวัดพิษณุโลกสวยมากครับ พี่พรปวียิ้มสวยมากเลย
ขอบคุณค่ะ สุวินก็หล่อมากนะคะ เป็นน้องชายที่หล่อมาก แล้วก็อัธยาศัยดีที่สุดเลยค่ะ
ขอบคุณครับอย่าลืมขอบคุณซึ่งกันและกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือครับ
ขอบคุณค่ะขอเชิญสมาชิกกลุ่มที่2ด้วยนะคะ
<coughs> เชิญสมาชิกกลุ่มที่2นะครับวันนี้เราจะใช้บทกลอนในการแนะนำตัว ของ <coughs> สมาชิกกลุ่มที่2นะครับซึ่งเราใช้องค์ความรู้จากโปรแกรม
ค่ะ AI นะคะเมื่อวานนี้นะคะ ChatGPT นะคะก็วันนี้เราจะแต่งกลอนนะคะในกลุ่ม2สมาชิกของเรานะคะสมาชิกของเรามีทั้งหมด11ท่านนะคะกลุ่ม2นะคะ ตอนนี้ก็อาจจะมีบางท่านที่เรารับคณะกรรมการอยู่นะคะเราก็จะขอแนะนำเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ
เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งครับท่านประธานกลุ่มมาละนะครับ
ค่ะเชิญค่ะ
พี่พิทูล มาเลยนะฮะ วันนี้เราจะเลือกประธานรุ่นกันนะฮะดูว่าใคร เป็นยังไงบ้างนะครับนะฮะใครอายุน้อยที่สุดก็เลือกคนนั้นก็แล้วกันนะครับ <laughs> นะครับตามนโยบายของท่านรองศึกษาธิการภาคนะครับท่าน สมณการบุญเรืองนะครับ <laughs> ขออนุญาตเอ่ยนามครับท่าน ครับพร้อมแล้วนะครับ กลุ่ม2พร้อมแล้วนะครับ สวรักษ์มุ่งมั่นไม่หยุดนิ่ง วิวัฒน์ร่วมสร้างทุกสิ่งด้วยนิสัย พิมพิสาส่องทางด้วยหัวใจ นุกูลก้าวไกลมั่นคงไม่หวั่นเอ็น พิพัฒน์คิดกว้างสารทางสู่ฝัน วุฒิชัย เด็ดขาดพลันด้วยความเห็น
เอกกรนำทีมพร้อมสร้างให้เด่น พิทูลมุ่งเน้นสมานใจร่วมทางไกล ปัทมาสร้างศรัทธาให้เป็นหลัก สุวินตระหนักรอบรู้ด้วยจิตใส กัสมานอบน้อมแต่ก้าวอย่างยิ่งใหญ่ กลุ่มสองนี้พร้อมก้าวไปด้วยความดี
ครับขอเสียงปรบมือเลยครับขอบคุณมากครับ ครับเชิญนั่งประจำที่ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ต่อไปเราก็จะคงจะมอบหน้าที่ให้เป็นทางในส่วนของ Morning Talk นะคะ
ครับ Morning Talk เดี๋ยวเราสักครู่นะครับเตรียมอุปกรณ์นิดหนึ่งนะครับ สำหรับกำหนดการวันนี้นะครับเรา
ช่วงเช้าเป็น
แบ่งช่วงเช้าเป็นเรื่องของ
วิชาอะไรบ้างคะพี่
เป็นการติดตามและประเมินผลการศึกษานะครับ โดยท่านเอกวัฒน์ ล้อสุนิรันดร์นะครับที่ท่านจะมาวิทยากรนะครับหลังจากนั้นนะครับเวลา 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาก็จะเป็นการเสริมทักษะการประยุกต์ใช้ IT เพื่อการศึกษานะครับโดยทีมวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินะครับ แล้วก็เวลา 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกานะครับก็จะเป็นการพัฒนานวัตกรรมเพื่อสร้างองค์กรคุณภาพสู่ความเป็นเลิศนะครับแล้วก็เวลา 16 นาฬิกาถึง
สมมติการ
17 นาฬิกาก็จะเป็น
เสริมประสบการณ์นะคะการบริหารโดยวิทยากรประจำกลุ่มนะคะ
ครับ
ช่วงนี้มีประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะก็ในส่วนของกลุ่มที่พร้อมแล้วนะคะในการจ่ายเงินค่าเข็มวิทยาฐานะนะคะก็สามารถที่จะจ่ายได้ ด้านหลังนะคะรวมทั้งเอกสารนะคะที่เราได้กรอกเมื่อวานนี้นะคะก็ไปมอบให้ทางวิทยากรด้านหลังได้นะคะ ตอนนี้ก็คงจะพร้อมแล้วนะคะทาง
ครับ พร้อมแล้วนะครับ ครับก็ตัวนี้ก็เชิญทีม Morning Talk นะครับขออนุญาตให้
ทีมวิชาการ
สมาชิกกลุ่ม2นะครับที่เป็นตัวแทนของ Morning Talk เชิญหน้าเวทีครับแล้วก็รบกวนท่านได้แนะนำตัวให้กับสมาชิกผู้เข้ารับการพัฒนาได้รับทราบด้วยครับเรียนเชิญครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับวิวัฒน์ผลประเสริฐครับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต1ครับ
สวัสดีค่ะกัสมาแสนอ่อนนะคะ รองศึกษาธิการจังหวัดสระบุรีค่ะ
ครับในเช้าวันนี้นะครับช่วงแรกก็จะเป็นช่วงของ Morning Talk นะครับเป็นการสรุปองค์ความรู้นะครับแบบ กระชับนะครับในสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากท่านวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิในเมื่อวานนี้ที่ผ่านมานะครับเป็นภาพรวมนะครับ
สำหรับการที่เราได้มาเรียนนะคะ เรียนแล้วก็อบรมในครั้งนี้นะคะ ดิฉันก็เห็นว่า วิชาที่เราได้เรียนเนี่ยบางครั้งเนี่ยจากการอบรมหลายๆครั้งที่ผ่านมานะคะ ก็เราได้อบรมเกี่ยวกับเรื่อง ICT มาโดยตลอดนะคะ
ครับ ครับเมื่อวานนี้นะครับในวิชาแรกนะครับที่เราได้รับความรู้จากท่านวิทยากรนะครับก็เป็นเรื่องของการประยุกต์การใช้เทคโนโลยีนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแอปพลิเคชันต่างๆนะครับรวมตลอดถึง AI นะครับผมเชื่อว่าหลายท่านนะครับมีความประทับใจในแอปพลิเคชันที่ท่านวิทยากรได้นำมานำเสนอพวกเรานะครับซึ่งล้วนแล้วแต่ มีคุณค่าแล้วก็มีประโยชน์นะครับแอปแรกนะครับที่เราได้รู้จักกับทางจากท่านวิทยากรนะครับนั่นก็คือในส่วนของแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับโซเชียลออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็น Zoom นะครับ Google Meet นะครับหรือแม้แต่การประชุม ทางไลน์นะครับแล้วก็ตลอดจน Lemon Egg นะครับตอนนี้ผมเมื่อวานนี้ก็ได้เห็นนะครับเป็นลักษณะแบบ จริงๆจังๆเมื่อก่อนนี้ก็เคยได้เห็นมาเหมือนกันนะครับแต่ไม่รู้ว่าเอามาใช้อะไรนะครับเมื่อวานนี้ก็ได้รู้จักไปนะครับและที่ประทับใจมากๆเลยนั่นก็คือในส่วนของ AI นะครับก็คือ ChatGPT นะครับที่เราเอามาประยุกต์ใช้ในหลายๆงานเลยนะครับ
ค่ะ จากเมื่อวานนี้นะคะ ข้อมูลที่ออกมาในห้องที่เราอบรมในครั้งนี้นะคะ เราก็จะมีสมาชิกทั้งกลุ่มที่เป็น Gen Y Gen Z นะคะ ส่วนดิฉัน Baby Boom ค่ะ เกี่ยวกับ ICT นะคะ ในการทำงาน ที่ผ่านมานะคะ Canva ดิฉันก็ได้ อบรมมาบ้างนะคะ แต่ก็ทำไม่ค่อยจะได้สำหรับดิฉันนะคะ ผู้สูงอายุนะคะ ผู้บริหารในการทำงานดิฉันก็จะให้น้องๆนะคะ ที่อยู่สำนักงานทำให้นะคะ แต่พอเมื่อวานนี้ได้เรียนนะคะ แล้วก็ได้มาอบรมครั้งนี้ มันเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับผู้บริหารที่เราจะต้องรู้ ว่าแต่ละตัวสามารถทำอะไรได้บ้าง มีประโยชน์อะไรได้บ้าง ช่วยอะไรเราได้บ้างนะคะ ก็ต้องยอมนะคะว่าเราจะหยุดพัฒนาไม่ได้นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะใกล้เกษียณแล้วนะคะ ดิฉันก็คงจะอายุแบบ สูงนะคะในห้องอบรมนี้นะคะ เหลือไม่กี่ปีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นต้องยอมค่ะ เพราะว่าท่านรัฐมนตรีนะคะท่าน ยังให้ความสนใจและท่านก็ยังใช้ TikTok ได้ ก็คิดว่า ยังไงก็ต้องตามให้ทันค่ะ ค่ะ
ครับในส่วนของ AI นะครับในส่วนประสบการณ์ของผมนะครับพี่กัสมาครับตั้งแต่เข้าสู่ตำแหน่งผอ.เขตครับก็เริ่มขับเคลื่อนเลยครับเป็นวิทยากรนะครับอบรมให้กับท่านผอ.โรงเรียนนะครับคุณครูในเขตนะครับในการที่ใช้ AI 3 ตัวครับตัวแรกก็คือ ChatGPT นะครับตัวที่ 2 ก็คือ Claude นะครับและตัวที่ 3 ก็คือ Gemini หรือว่า Gemini นะครับตรงนั้นก็คือเพราะว่าตอนนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราหันไปทางไหนนะครับก็จะมีแต่ AI AI ครับโดยเฉพาะ generative AI นะครับที่บูมมากๆเลยที่ทุกคนเรียกว่าเข้าถึงได้ง่ายแล้วฟรีด้วย นะครับนั่นก็คือ ChatGPT ครับในส่วนของผู้บริหารนะครับผู้บริหารโรงเรียนเนี่ยเขาสามารถที่เอาไปใช้ในการวิเคราะห์วางแผนปฏิบัติการประจำปีได้นะครับวิเคราะห์โครงการกิจกรรมต่างๆว่ามีความสอดคล้องกับแผน ที่เขาทำหรือไม่นะครับตรงนั้นในฐานะที่เราเป็นหน่วยงานต้นกำกับเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะไปอบรมและให้ความรู้เขาได้ประสานกับสน.ในเขตนะครับอบรมให้ความรู้สน.ก่อนพอสน.ใช้ AI เป็นแล้วก็ถ่ายทอดความรู้ไปสู่ท่านผอ.โรงเรียนได้นะครับโดยเฉพาะคุณครูนะครับเขาสามารถที่เอาไปใช้ในการเขียนแผนการสอนใหม่ ได้ตลอดนะครับแค่สื่อสารเท่านั้นเองกับ AI ให้ได้ว่าคุณครูต้องการอะไร นะครับเขียนแผนการสอนแบบไหนและสามารถสร้างข้อสอบได้ นะครับตลอดจน โครงการของเขตในเดือนมกราครับเรื่องของการขับเคลื่อนพิซซ่า นะครับในวันที่ 6 มกรานี้ก็จะอบรมการสร้างข้อสอบเสมือนจริงพิซซ่าโดยใช้ AI ครับ ให้ AI วิเคราะห์ดูว่านี่คือข้อสอบอันเก่านะอัปโหลดเข้าไปให้ AI ทำความรู้จักว่านี่คือโจทย์พิซซ่านะครับแล้วให้เขาเนี่ยออกข้อสอบเสมือนจริงออกมา เขาจะออกได้ภายในระยะเวลาไม่กี่วินาทีพร้อมเฉลยและก็ให้คำตอบให้เหตุผลนั้นมันด้วยอันนี้ดีมากกำลังขับเคลื่อน train สน.แล้วก็ ครูแกนนำของเขตอยู่ครับพี่ครับ
ค่ะ สุดยอดมากเลยค่ะ จาก AI นะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ต่อไปก็เรื่องการสื่อสารใช่ไหมคะ
ครับเรื่อง
เป็นสิ่งสำคัญมากเลยค่ะสำหรับผู้บริหารอย่างเรานะคะ ที่จะต้องสื่อสารกับผู้ใต้บังคับบัญชานะคะ ขอให้ท่านผอ.ลองสรุปในส่วนที่จะนำไปใช้เกี่ยวข้องกับทางการบริหารของสำนักงานเขตพื้นที่ค่ะ
ครับ ครับเมื่อวานนี้ในภาคบ่ายนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการสื่อสารนะครับสิ่งที่ประทับใจมากเลยนะครับพี่กัสมาครับนั่นก็คือทำให้ผมเรียนรู้ว่า ประสิทธิภาพของการสื่อสารเนี่ยจะทรงประสิทธิภาพที่สุดเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของภาษากายครับ เนื้อหาที่เราถ่ายทอดให้กับผู้ฟังเนี่ยยังถือว่าเป็นประมาณ10หรือ 20% ที่ผู้ฟังจะรับ จะสนใจนะครับสูงกว่านั้นประมาณ40หรือ 50% เนี่ยเป็นเรื่องของโทนเสียงหรือว่าน้ำเสียงครับสังเกตว่าถ้าคุณครูคนไหนเนี่ยพูดอธิบายสอนที่มีโทนน้ำเสียงสูงต่ำก็จะทำให้เกิดความดึงดูดนักเรียนหรือดึงดูดความสนใจของผู้เรียนได้นะครับแต่สูงสุดเลยนั่นก็คือภาษากายครับนั่นคือลักษณะการถ่ายทอดโดยการยิ้มแย้มแววตา นะครับปฏิสัมพันธ์กริยาท่าทางต่างๆเหล่านี้คือสิ่งที่จะดึงดูดผู้ฟังได้สูงสุดครับสังเกตว่ากิจกรรมที่เรามีก็คือจับมือกันนะครับแล้วก็เรามองหน้าและให้ทายดูว่า คู่ที่เราจับมือเนี่ยเขาคิดอะไรสังเกตจากแววตานะครับ
ค่ะ ค่ะ จากประสบการณ์ของดิฉันนะคะ ภาษากายนะคะ เป็นการที่สื่อสารกับผู้คน ทั้งๆที่เราไม่ได้รู้จักนะคะ เดินเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดเรายิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ เราก็จะได้มิตรไมตรีนะคะ ถ้าเรามองนะคะ เฉยๆหน้างอนะคะ แล้วก็ ไม่เป็นมิตรนะคะถึงแม้ว่าจะทำอะไรอย่างเงี้ยคนที่จะเข้ามาหาเราหรือว่าคุยกับเราเนี่ยก็เกิดความกลัวขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้นผู้บริหารนะคะก็จะต้องมีความเป็นมิตรนะคะลงเยี่ยมพื้นที่นะคะครูเนี่ยเขาก็จะต้องการอยู่แล้วแหละที่จะได้กำลังใจได้การทักทายจากผู้บริหารนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ กิจกรรมต่อมาครับพี่กัสมาครับก็คือเรื่องของลูกเสือครับ
ค่ะ ลูกเสือนะคะเป็นสิ่งที่ท้าทายความสามารถของนักบริหารในยุคนี้มากที่สุดนะคะเพราะการที่เราจะบ่มเพาะนักเรียนของเรานะคะให้มีจิตอาสานะคะมีวินัยมีความอดทนแล้วก็รู้จักคิดนะคะแก้ปัญหาได้เนี่ยกิจกรรมลูกเสือเป็นกิจกรรมที่สามารถนะคะบ่มเพาะ
ครับ
นักเรียนเยาวชนของเรานะคะให้เป็นคนดีนะคะในสังคมต่อไปได้ดิฉันนะคะก็เคยนะคะที่ได้ไปทำงานนะคะเป็นก่อนที่จะมาเป็นรองศึกษานะคะก็เป็นผอ.กลุ่มลูกเสือซึ่ง ตอนที่ดิฉันเข้ามานะคะ ในสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนะคะ ดิฉันบอกกับท่านศึกษาธิการจังหวัดว่าสองกลุ่มนะคะที่ดิฉันคิดว่าดิฉันคงจะ ทำงานนะคะได้ไม่ดีนะคะเพราะว่าก็คือกลุ่มบุคคลนะคะเพราะการที่จะทำงานกลุ่มบุคคลเนี่ยต้องสะสมนะคะความรู้ในกฎหมายหลายเรื่องมากนะคะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มลูกเสือซึ่งเป็นอะไรที่คิดว่ามันเหนื่อยนะคะในการที่จะไปอบรมไปอยู่ค่ายลูกเสือนะคะแต่สุดท้ายแล้วนะคะ ชีวิตนะคะเขาได้กำหนดไว้แล้วนะคะดิฉันก็มาลงกลุ่มลูกเสือทำให้ดิฉันได้เปลี่ยนทัศนคติในความคิดกับลูกเสือลูกเสือให้อะไรกับดิฉันมากเลยนะคะได้เพื่อนนะคะได้ประสบการณ์การจัดกิจกรรมให้กับนักเรียนแล้วก็รู้ว่าการที่ เราจะให้อะไรกับนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนมีวินัยมีความรักในหมู่คณะทำงานในระบบหมู่นะคะมีระเบียบได้ลูกเสือช่วยได้ค่ะและดิฉันก็คิดว่าท่านรองปลัดนะคะท่านวรัตน์นะคะท่านก็เคยเป็นผอ.สำนักลูกเสือในขณะนั้นหลายโครงการหลายกิจกรรมของท่านที่นำลงมาก็ยังยั่งยืนทำจนถึงปัจจุบันและณบัดนี้นะคะท่านก็มาเป็นเลขาธิการนะคะสรช.เห็นในการทำงานนะคะแผนของโครงการกิจกรรมลูกเสือนะคะแผนปฏิบัติการที่ท่านทำออกมานะคะว่า ปี 2567 ถึง 70 ดิฉันเชื่อว่าถ้าพวกเรานะคะ ผู้บริหารผอ.เขต และ ศึกษาธิการจังหวัดขับเคลื่อนนะคะทำร่วมใจกันนะคะทำในสิ่งนี้เราจะได้เด็กที่ดีเป็นเยาวชนของสังคมต่อไปค่ะ
ครับเยี่ยมมากเลยครับพี่ครับโอ้ครับ ก็ทำให้เห็นถึงมุมมองนะครับแนวคิดในการขับเคลื่อนงานลูกเสือนะครับของพี่กัสมานะครับ เรื่องต่อไปครับในเมื่อวานนี้ภาคค่ำครับเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับแนวทางในการแก้ปัญหานะครับในการบริหารงานในพื้นที่ที่มีความยากลำบากนะครับแล้วก็ประเด็นสำคัญเลยที่ท่านวิทยากร ผู้ทรงคุณวุฒินะครับได้ให้กับเราในลักษณะของเป็นการสัมมนานะครับอภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนั่นก็คือ ในเรื่องของการแก้ปัญหา drop out ของนักเรียนครับตรงนี้
ในเรื่อง drop out นะคะ การที่เราจะทำงานให้สำเร็จนะคะ ท่านวิทยากรนะคะ ท่านศึกษาธิการจังหวัดตรังนะคะ ท่านทำ IS แล้วก็ได้รางวัล IS ดีเด่นของสนบสนะคะ นั่นก็เป็น หนึ่งผลงานที่ดิฉันเชื่อถือค่ะว่าการบูรณาการนะคะ
ครับ
การทำงานร่วมกันจะสามารถทำเรื่องนี้ได้สำเร็จนะคะ ดิฉันอยู่ที่สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสระบุรีนะคะ ได้ทำ MOU นะคะ โดยมีสกลจังหวัดนะคะ เป็นแกนนำ ซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพูดไว้ว่าการทำ MOU เนี่ยอย่าทำวางไว้นะคะ ใส่ตู้แล้วก็ไม่ได้มีการร่วมมือกันบูรณาการการทำงานร่วมกันนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องทำจริงๆนะคะ
ครับ ในส่วนของเด็กที่ drop out ไปนะครับใน ประสบการณ์นะครับก็ ต้องบอกว่าเป็นงานที่มีความท้าทายนะครับที่เรานะครับทั้ง ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแล้วก็ท่านศึกษาธิการจังหวัดรวมทั้งหน่วยงานอื่นๆที่ต้องทำงานในเชิงบูรณาการกันด้วยเนี่ย จะต้องดึงเด็กกลับมาให้ได้สู่ระบบการศึกษานะครับและอย่างที่ท่านวิทยากรได้ บอกกับพวกเราว่าถ้าเราไม่สามารถดึงเด็ก มาที่ระบบการศึกษาไม่ว่าจะ ในระบบของเราเนี่ยเราก็ต้องนำการศึกษาออกไปให้กับนักเรียนนะครับให้มากที่สุดและโดยเฉพาะในสถานศึกษานะครับซึ่งตามพรบการศึกษาแห่งชาติเนี่ยเราจะพบว่าเขาเปิดโอกาสให้โรงเรียนทุกโรงเรียนเนี่ยสามารถจัดการศึกษาทั้ง3ระบบได้ไม่ว่าจะเป็นในระบบนอกระบบและอัธยาศัยตรงนั้นเป็นสิ่งที่ทางกฎหมายได้เปิดทางให้กับพวกเราแล้วนะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่ท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับจะนำพาหรือว่าขับเคลื่อนต่อไปนั่นก็คือเราจะออกแบบแนวทางอย่างไรที่จะนำเด็กกลับมาสู่ระบบการศึกษาหรือนำการศึกษาไปสู่ลูกหลานของเราได้เมื่อวานนี้ ไม่ใช่เฉพาะหัวข้อแค่นี้นะครับ ก็ยังมีการเปิดโอกาสให้เราเนี่ยนำเทคโนโลยี AI เข้ามาช่วยในการออกแบบแก้ปัญหานะครับ รวมทั้งสร้างโมเดลอะไรต่างๆ โดยให้เวลาจำกัดนะครับ อันนั้นก็เป็นการประยุกต์ใช้ความรู้ที่เราเรียนมาในภาคเช้า ลงมาสู่ภาคค่ำนะครับ แล้วก็มีความคาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเราครับทั้งท่านผอ.เขตนะครับ แล้วก็ท่านศึกษาธิการจังหวัดจะสามารถบูรณาการความรู้เทคโนโลยีต่างๆ ตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำนะครับ สามารถที่จะไปขับเคลื่อนบริหารหน่วยงานองค์กรของเรานะครับ ขับเคลื่อนพันธกิจเพื่อให้บรรลุวิสัยทัศน์ของหน่วยงานของเราได้นะครับ ตรงนั้น
ค่ะ สำหรับการตามเด็กนะคะกลับมาเรียนนะคะ ดิฉันคิดว่าเป็นสิ่งที่เราต้องทำควรทำมาตั้งนานแล้ว แต่สิ่งหนึ่งนะคะที่ดิฉันคิดว่าสามารถที่ว่าเราจะไม่เพิ่มยอดของเด็ก drop out ได้คือการป้องกันค่ะท่าน นะคะเพราะฉะนั้นถ้าโรงเรียนนะคะเด็กที่
ครับ
จะไม่มาเรียนเพราะอะไรที่สระบุรีก็พบนะคะว่าเด็กติดศูนย์ติดรอมาก เพราะฉะนั้นถ้าโรงเรียนนะคะตอนนี้ก็ทำแล้วนะคะ2โรงเรียนของมัธยมคือสวนกุหลาบเขาเช็คยอดเลยค่ะว่ามีเด็กติดศูนย์ติดรอทั้งโรงเรียน500คนเนี่ยติดศูนย์ติดรอ 2,000 ศูนย์นะคะก็หลายวิชาไงคะเพราะฉะนั้น ทุกเดือนเขาก็จะรายงานนะคะให้กับกรรมการสถานศึกษาทราบลดยอดค่ะทำลายเป้านะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะป้องกันได้นะคะก็คือเรื่องการติดศูนย์ติดรอให้เด็กผ่านไปแต่ละชั้นให้เด็กเขาได้จบตามกำหนดที่เขาได้เข้ามาเรียนค่ะ
ครับสำหรับในส่วน Morning Talk ในส่วนของผมแล้วก็พี่กัสมานะครับ ต้องขออนุญาตหยุดไว้เท่านี้นะครับ เพื่อลำดับต่อไปจะขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านวิทยากรพี่เลี้ยงประจำกลุ่มนะครับ ได้ออกมาให้แนวคิดกับพวกเรานะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอได้รับ การขอบคุณจากนะครับทางผู้เข้ารับการพัฒนานะครับขอบคุณท่านวิวัฒน์ ผลประเสริฐนะครับท่านกัสมาแสนอ่อนนะครับครับสำหรับกลุ่ม2เรามีวิทยากรพี่เลี้ยงจำนวน2ท่านด้วยกันนะครับท่านแรกก็คือท่านสมณกรบุญเรืองท่านรองศึกษาธิการภาค13นะครับแล้วก็ท่าน ผู้อำนวยการสิริวัลขวัญมุกผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์นะครับ
ค่ะในการนี้นะคะขอเชิญท่าน สัมมนาการนะคะบุญเรืองนะคะรองศึกษาธิการภาค 13 นะคะ มาเติมเต็มในส่วนของ การที่เราประชุมเมื่อวานนี้นะคะเชิญค่ะท่าน
ครับก็สวัสดีตอนเช้านะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวิชาที่น่าสนใจอีก3วิชาที่เราจะต้องพัฒนาตนเองและขับเคลื่อนกันเป็นผู้บริหารนะครับอย่างมีคุณภาพนะครับ แต่บทบาทของเช้านี้นะครับวิทยากรพี่เลี้ยงนะครับก็จะ reflection ในส่วนของการที่เราได้รับการพัฒนา นะครับเมื่อวานนี้นะครับ3ทักษะครับที่เราได้เรียนรู้ก็คือทักษะในเรื่องของเทคโนโลยี AI นะครับซึ่งทักษะนี้เป็นทักษะที่สำคัญอย่างยิ่งในยุคโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับเพราะทักษะนี้จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถทำงานได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานและงานก็มีคุณภาพมากกว่าที่เราเคยทำมานะครับเป็นผู้ช่วยอย่างดีนะครับแต่การพัฒนาทักษะของ AI นี้นะครับ เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ทางคณะฝ่ายดำเนินงานเนี่ย ในการจัดอบรมเนี่ยก็ต้องการอยากให้พวกเราเนี่ยทุกคนเนี่ยในฐานะเป็นผู้บริหาร ต้องรู้ว่า AI สามารถใช้ทำอะไรในช่วยการบริหารการจัดการทางการศึกษาได้บ้างนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อให้เราสามารถมอบหมาย สั่งการสั่งให้ลูกน้องนะครับ ทำให้เราได้ แต่ตราบใดเราไม่เคยรู้เลยเทคโนโลยีนี้นะครับ ทำอะไรได้บ้าง จะไปสั่งยังไงครับ สั่งไม่ได้ แต่งกลจะมาแต่งกลแบบปกติที่เราเคยทำคิดไม่ออกหรอกครับยากครับต้องใช้เวลาเป็นวัน2วัน3วันแต่นี้ใช้เวลาเพียงแค่30นาทีเราก็ได้เพลงได้กลในส่วนขององค์กรเราละนะครับและอีกหลายๆทักษะของเทคโนโลยี AI นะครับอีกมากมายนะครับก็ตรงนี้ก็เป็น ช่องทางในการจุดชนวนให้ท่านอยากเรียนรู้นะครับแล้วก็ไปพัฒนาตนเองเพิ่มมากขึ้น ส่วนทักษะที่2นะครับก็คือทักษะในการสร้างเครือข่ายนะครับเห็นนะครับในการเข้ารับการพัฒนาที่ผ่านมานะครับอะไรที่จะทำให้เราทำงานง่ายยิ่งขึ้น เพื่อนครับ ทีมงาน จะต่างกระทรวงหรือกระทรวงเดียวกัน ก็จะเป็นทีมงานที่จะต้องช่วยขับเคลื่อนภารกิจต่างๆให้เรา เครือข่ายเหล่านี้นะครับที่พยายามแฝงอยู่ในการอบรมทุกช่วงเวลา ไม่ว่าจะให้ท่านได้นั่งสลับกันทุกวัน นะครับไม่ว่าจะให้สลับพื้นที่ใครหน้าใครหลัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพักนะครับและที่สำคัญคือวิทยากรก็ยังมีการสลับเพื่อที่จะเรียนรู้กับทุกท่าน การรู้กันผิวเผินนะครับความใกล้ชิดสนิทสนมมันก็ไม่ค่อยเกิดขึ้นแต่หากเรานะครับได้ ใช้โอกาสนี้ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันก็จะเป็นประโยชน์กับเครือข่ายในการที่จะทำงาน แต่เครือข่ายในการทำงานนั้นนะครับก็ต้องบอกทุกท่านว่า สิ่งที่สำคัญคือการให้เกียรติ ในการลงสู่พื้นที่การทำงาน จะยกตัวอย่างอย่างเช่นเขาเชิญท่าน ไปร่วมเป็นเกียรติเปิดงาน ผู้ตรวจราชการมาของเขาให้การต้อนรับ แต่เรา มอบหมาย ให้ใครครับ ให้ลูกน้องไป พอทีงานเราเขาจะมาไหมครับ ไม่มา ภาพที่มองในส่วนของการบริหารงานในพื้นที่ก็จะปรากฏเห็นเลยว่า ทางผู้บริหารระดับสูงเข้าไปลงพื้นที่อ้าวทำไมมีแต่ลูกน้องมา ก็สะท้อนถึงการทำงานในพื้นที่ของเรา นะครับก็ฝากพวกเราในเรื่องของการให้เกียรติอย่ายึดติดเสาเอกเสาโทสำนักงาน นะครับถ้าท่านยึดติดท่านจะไม่ออกไปไหนจะรอแต่เซ็นงานในสำนักงาน สิ่งนั้นแหละ คืออันตรายในการทำงานในพื้นที่เครือข่ายท่านก็จะไม่แน่น การช่วยเหลือการที่จะมีเพื่อนช่วยขับเคลื่อนหรือการจะมีเพื่อนช่วยเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะครับเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ในพื้นที่นะครับเพียงคนคนเดียวหน่วยงานเดียวแต่หากมีหลายๆหน่วยงานเข้ามาช่วยเปลี่ยนแปลงในการจัดการศึกษา หรือสิ่งไหนที่ไม่เคยทำในส่วนของจังหวัดที่ท่านไปอยู่แต่หากเครือข่ายพร้อมกำลังพร้อมที่จะช่วยเปลี่ยนแปลงให้เกิดสิ่งที่ดีขึ้นมันก็ย่อมสามารถเปลี่ยนแปลงได้ นะครับและอีกสิ่งหนึ่งทักษะที่ได้รับจะส่งเสริมให้ท่านได้รับการเรียนรู้นะครับพัฒนาทักษะก็คือทักษะการสื่อสาร นะครับเรียนรู้การสื่อสารแล้ว ทั้งกายและใจนะครับไม่ต้องพูดก็รู้แล้ว นะครับว่าเพื่อนคิดอะไร เพื่อนพอใจไม่พอใจ นะครับสื่อสารมีหลายวิธีนะครับก็ตรงนี้ก็ได้เรียนรู้แล้วแล้วที่สำคัญพูดยังไงให้เข้าหูเพื่อน พูดยังไงให้มันเป็นบวก นะครับขนาดแค่เราเข้าไปสำนักงานนะครับก็คือการแสดงทักษะการสื่อสารไม่ต้องพูดอะไรยกมือไหว้ก็สื่อสารละ ผมยามแม่บ้านนะครับพ่อครัวยกมือไหว้ตลอดเป็นการให้เกียรติเขาในฐานะที่เขา รับบทบาทหน้าที่ในตำแหน่งนั้น ไม่ใช่ว่าเขาอายุน้อยกว่าเราเราจะยกมือไหว้ไม่ได้ทักทายไม่ได้แต่เราทักทายในบทบาทหน้าที่การให้เกียรติในการทำงานของเขาตรงนั้นนะครับเขาก็จะรักเรา นะครับมีอะไรต่างๆผมเข้ามาสถาบันนะครับ อาจจะเป็นผอ.ใหม่ด้วยนะครับลูกน้องก็เอากล้วยไปให้ในห้องเอาแต่เอาส้มไปให้เอาชมพู่ไปให้ เมื่อวานนี้แม่บ้านเงินเดือนเขาน้อยนิดนะครับเขาก็ไปซื้อส้ม นะครับไม่ใช่ไปขโมยส้มในห้องครัวนะครับคนละเกียรตินะครับ ก็เอามาให้นี่คือเราเป็นกันเองกับเขาเราให้เกียรติเขาในการทำงานนะครับลูกน้องทีมงานเครือข่ายก็จะรักเรานะครับก็ฝากทักษะ3ทักษะนี้นะครับทักษะเหล่านี้เป็นทักษะที่จำเป็นนะครับที่จะให้พวกเราเนี่ย ยังต้องพัฒนาตนเองเพื่อที่จะ มีโอกาสนะครับในการทำบทบาทหน้าที่การเป็นเครือข่ายที่ดีนะครับเพื่อที่จะนำเครือข่ายนี้มาพัฒนามาบริหารการจัดการศึกษาของเราได้อย่างมีคุณภาพในพื้นที่ครับขอขอบพระคุณครับ
ครับ ขอได้รับการขอบคุณนะครับจาก ทีมผู้เข้ารับการพัฒนานะครับขอกราบขอบคุณท่าน รองศึกษาธิการภาค 13 นะครับท่านสำนักการบุญเรืองนะครับที่ท่าน ได้กรุณามาเติมเต็มในเรื่องของบทบาทนะครับในเรื่องขององค์ความรู้เมื่อวานนะครับในเรื่องของทักษะที่สำคัญนะครับโดยเฉพาะ keyword นะครับคำว่าเพื่อนวันนี้ผมก็โชคดีนะครับได้เจอเพื่อนนะที่ไม่ได้เจอกันมา เกือบ 20 ปีแล้วนะครับก็ดีใจมากเลย โผเขากอดกันเลยครับแล้วก็ชื่นชมกันว่าเธอสวยนะ เธอยังดูดีนะครับนั่นคือเพื่อนแล้วที่สำคัญนะครับคำว่าเพื่อนที่จะให้เราสมานสามัคคีกันได้ก็คือใช้เทคโนโลยีครับท่านก็คือใช้ AI เข้ามาช่วยนะครับปัจจุบันเรามีมือถือเนาะ
ค่ะมีมือถือมี iPad นะคะแล้วก็มีหลากหลายนะคะ
ครับ ครับ
ก็มีทั้งหลากหลายโปรแกรมใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับผม
ในการติดต่อสื่อสารซึ่งกันและกันนะคะ ปกติก็ถ้าไม่เจอก็อาจจะดู Facebook นะคะไปหาเพื่อน เจอเพื่อนเก่าๆนะคะที่อยู่ใน Facebook หรือไม่ก็เจอเพื่อนที่เขาถ่ายคลิปอยู่ใน TikTok นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งที่ ดูแล้ว ICT ของเราก็พัฒนาเพิ่มเติมนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับตอนนี้ท่านวิทยากรก็มารอพวกเราแล้วนะครับพวกเราพร้อมที่ จะเข้ารับการพัฒนาได้รับความรู้จากท่านแล้วนะครับในช่วงเช้านี้ก็จะเป็นในเรื่องของ หน่วยบริการนะครับผู้สร้างพลังสู่การเปลี่ยนแปลงนโยบายการศึกษาและยุทธศาสตร์การบริหารจัดการศึกษานะครับซึ่งเป็นสาระการเรียนรู้ที่1นะครับในหัวข้อการติดตามและประมวลผลการศึกษานะครับโดยท่านวิทยากร
ค่ะท่านดร.เอกวัฒน์ ล้อสุนิรันดร์นะคะท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา